สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูดีมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง clothes นะคะ clothes ก็คือเสื้อผ้าหรือเครื่องแต่งกายนะคะ ซึ่งเราสามารถแบ่งการใส่เสื้อผ้าได้ตามฤดูกาลนะคะ โดย in summer in summer ก็คือฤดูร้อนนะคะ เสื้อผ้าในฤดูร้อนเนี่ยเราสามารถใส่เสื้อผ้าประเภท อย่างเช่น t-shirt t-shirt ก็คือเสื้อยืดคอกลมนะคะ หรือจะเป็น shorts shorts ก็คือกางเกงขาสั้นนะคะ swimsuit swimsuit ชุดว่ายน้ำ hat หรือว่า cap นะคะ ก็คือหมวกกันแดดหรือว่ากันลมก็ได้นะคะ ต่อไป sunglasses sunglasses ก็คือแว่นกันแดดเป็นต้นนะคะ ต่อไป in rainy season in rainy season ก็คือในฤดูฝนนะคะ ในฤดูฝนเนี่ยเราสามารถใส่อะไรกันฝนได้บ้าง อย่างเช่น raincoat นะคะ raincoat ก็คือเสื้อกันฝน หรือจะเป็น umbrella umbrella ก็คือร่มนะคะ หรือจะเป็นรองเท้าบูทนะคะ เอาไว้ใส่ลุยน้ำนะคะ แล้วก็ใช้คำว่า boots นะคะ ต่อไปเป็นฤดูหนาวนะคะ หรือว่าคำว่า in the winter ในฤดูหนาว เราสามารถใส่เสื้อผ้ากันหนาวได้ดังนี้นะคะ coat coat ก็คือเสื้อโค้ทกันหนาว หรือจะเป็น sweater เสื้อขนแกะกันหนาวนะคะ หรือจะเป็น gloves gloves คือถุงมือนะคะ socks socks ก็คือถุงเท้านะคะ หรือจะเป็นรองเท้าบูทกันหนาวก็ใช้คำว่า boots อีกเช่นกันนะคะ โดยนักเรียนสามารถดูรูปภาพตัวอย่างได้ นี่ค่ะ มี boys and girls นะคะ เป็นเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายยืนอยู่ด้วยกันนะคะ นักเรียนลองดูฝั่ง boy ก่อนนะคะ ฝั่ง boy เขาจะใส่ cap นะคะ มีหมวก เห็นไหมคะนักเรียน มีหมวก shirt ใส่เสื้อเชิ้ตนะคะ มี belt ก็คือเข็มขัด มี watch ก็คือนาฬิกาข้อมือนะคะ เขาใส่ shorts กางเกงขาสั้นนะคะ shoes รองเท้า มาดูฝั่ง girl กันบ้างนะคะ ฝั่ง girl เขาจะใส่ glasses glasses ก็คือแว่นตานะคะ แล้วก็มี t-shirt นะคะ เป็นเสื้อยืดคอกลม bracelet bracelet ก็คือกำไลข้อมือนะคะ มี bag กระเป๋าด้วย แล้วก็ใส่กระโปรงนะคะ หรือเรียกว่า skirt นั่นเองนะคะ และสุดท้ายก็มี sock นะคะ ถุงเท้าค่ะ หน้าต่อไปนักเรียนจะเห็นแบบฝึกหัดของเรานะคะ แบบฝึกหัดของเราจะ ให้นักเรียนจับคู่ระหว่างฝั่งขวามือนะคะ คุณครูจะมีเลข หนึ่งถึงสิบห้า พร้อมกับคำศัพท์เกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ให้นักเรียนจับคู่นะคะ รูปภาพของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ นักเรียนเติมตัวเลข หนึ่งถึงสิบห้า ลงไปในวงกลมแต่ละรูปภาพได้เลยนะคะ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะคะ คุณครูจะรอนักเรียนนำใบงานที่สวยงามมาส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ